สวัสดีค่ะอยู่กับ
กลับมาตามต่อครับผมตีเล็กสายมันครับ
วุ้นเส้นสายมันค่ะ ตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ
อยู่กับเจ้ารถขุด Volvo EC 210D ครับ ตัวนี้
โอ
กับรถ10 ล้อครับ
้
มาดูกันต่อรถบรรทุกก็ยังเป็นรถ10ล้ออยู่ อันนี้ครับฮีโน่ เลดทั้งหัวเลยยกเว้นประตู คันนี้ สุดจัดครับ เดี๋ยวมาดูกัน จะสุดจัดออกจากบ่อหรือเปล่า
กดปิดให้หน่อย
สุดจัดแน่นอนครับคันนี้ครับ
สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกนะคะ
ไม่เหลือ
ร้อนมากเลยค่ะ รอดได้รอด รอดได้รอด เอาเอาเอา
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ
อยากมันเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
แรงแรงแรง
เอา โอ้วัดดำปีเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ รถคันนี้แรงมาก
โอ
โอ้โห
้
มันเลย
สุดยอดเลยคันนี้
วุ้นทั้งลุกทั้งนั่งวุ้นลุ้น
<laughs> โอ้
โอ้โห ลุ้นกันเห
ตัดอีกแล้ว
งื่อออกเลย
ไป
โอเคค่ะ โอ้หันมาฝั่งนี้ปูนตลบอบอวนอีก สุดยอดเลยเป็นโรคปอดตายพอดี โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ